เกิดดราม่านะครับการใช้รถไฟฟ้าในประเทศไทยอีกแล้วนะครับจากในกลุ่ม neta ev Thailand นะครับหรือเอาง่ายๆคนใช้ neta นะเดือดมากนะครับไปที่ศูนย์บริการครับเปลี่ยนแค่ไส้กรอง service สามหมื่น โล สองหมื่น โล สี่หมื่น โล ศูนย์ neta ไม่มีอะไรครับไม่รู้เกิดจากอะไรโบ้ยกันไปโบ้ยกันมานะครับบอกว่าอะไรไม่ส่งบ้างแล้วมีข่าวนะครับว่า neta จะปิดตัวครับที่จีนนะเอาจริงคนไทยเนี่ย ตื่นตระหนกซึ่งผมเจอกับตัวเลยนะครับผมไม่ได้เป็นคนใช้ neta นะแต่คุณรู้ไหมตอนนี้ผมเป็นคนรับซื้อรถมีรถ neta โพสต์มาขายหาผมเยอะมากเห็นขายกัน สองแสน กว่าบาท โพสต์หาผมเนี่ยไม่ถึง สองแสน ยังมีเลยวิกฤตแล้วแล้วรถบางคันเนี่ยใช้นิดเดียวนะทุกคนกลัวกันหมดนะครับใครใช้ neta เป็นจริงไม่เป็นจริงคอมเมนต์ให้ผมให้ผมให้ผมรู้นิดนึงผมเห็นนะในกลุ่มนะบางอย่างนะครับที่เขาต้องเคลม back order เก้าสิบ วันแบบไม่มีกำหนดนะครับแล้วก็เจอปัญหาที่กล่อง อี ซี ยู เสียเนื่องจากการชาร์จไฟเนาะผมเห็นคนจอดทิ้งนะครับผ่อนขอผ่อนกุญแจกันเต็มไปหมดเลยนะครับดีนะตอนนี้นะครับมีอะไหล่จากอู่นอกที่เขาจัดการสั่งอะไหล่จากจีนมาเพื่อมาซ่อมเยอะมากนะครับคุณคิดดูซื้อรถมาไม่ถึงสองปีปีกว่าๆแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับเป็นเหตุการณ์เขาเรียกว่าสูญญากาศของรถ neta นะครับใครซื้อแล้วโดนมีอะไรเนี่ยช่วยคอมเมนต์หน่อยนะผมอาจจะยังไม่ได้เป็นคนใช้นะแต่ผมบอกเลยว่าคุณซื้อรถถูกไม่ใช่ไม่ว่านะแต่ถ้าศูนย์บริการยังไม่มีอะไรอะแล้วอะไหล่ที่ไม่มีนะครับคือพวกไส้กรองต่างๆกรองแอร์กรองเครื่อง แล้วก็แค่กรองแอร์กรองเครื่องไม่มีอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงครับไม่มีแน่นอนผมว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่มั่นคงแบบนี้นะ ผมว่าตายแล้วผมมีคุยกับผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับหรือลูกค้าผมที่เขาเป็นเจ้าของ dealer นะเขาบอกเลยว่าตอนนี้สงสารเจ้าของ dealer neta มากๆนะครับบางอย่างก็พูดไม่ได้เนาะเขาก็แทบจะไม่ไหวอยู่แล้วนะครับบางคนตอนนี้นะคุณสังเกตไหม dealer รถ จีนนะครับบางที่เปิดมาไม่ถึงปีสองปีปิดบริการเยอะมากผมว่าจีนอาจจะแพ้ภัยตัวเองนะครับใช้การลดราคาลดราคามาขายสุดท้ายก็ทิ้งผู้บริโภค แล้วมาดูดีกว่าว่ามอเตอร์โชว์ปีนี้เนี่ย รถจีนจะมาเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่ แล้วจะอยู่อีกเท่าไหร่นะครับเพราะบอกเลยว่าตอนนี้นะจำนวนรถจดทะเบียนของรถไฟฟ้าน้อยลงเยอะนะครับ ไม่ไม่ได้เพิ่มขึ้นตามยอดที่เขาต้องการเลย รถสันดาปยังตก รถไฟฟ้าจะเอาอะไรครับจริงๆเชื่อผมเถอะตอนนี้เศรษฐกิจแย่มากคนอย่าเพิ่งอย่าว่าแต่ผ่อนรถเลยครับคนมีกินยังไม่พอเลยจริงไหมครับสงสารคนใช้ neta นะเอาใจช่วยนะครับคอมเมนต์ด้วยนะถ้าเจอเหตุการณ์อะไรนะครับอยากแชร์แบ่งปันคอมเมนต์ได้เลยฝากติดตามช่อง KNOW Name ด้วยนะครับ